ก็ในนี้พาดหัวข่าวครับ ก็มีการตั้งเป้าว่าจะขึ้นอันดับ 3 ให้ได้นะฮะอันดับ 3 ของประเทศไทยนะครับ แล้วก็จะทำให้ผลประกอบการเนี่ยมาเป็นบวกนะภายในระยะเวลา 3 ปีนะไอ้2ปี 2 ปีจะให้เป็นบวกนะครับ ถ้าไปส่องเรื่องของ balance sheet คุณดูนะว่าย้อนหลังไป 3 ปีเนี่ยตอนเป็นสตางค์โปรเนี่ยขาดทุนนะรายได้เนี่ย20 ล้านนะ20 ล้าน 92 ล้าน แล้วก็ 28 ล้าน ปี 63 ขาดทุนนะสุทธิ 62 ล้านนะ แล้วก็ปี 64 ขาดทุน 5 ล้านนะฮะแล้วก็ปี 65 ขาดทุน 73 ล้านนะครับแล้วก็ซื้อมา เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทเนี่ยยังขาดทุนอยู่นะครับตั้งเป้าแรกนะครับจะพลิกกลับมามีกำไรภายใน 2 ปีพอซื้อมาแล้วนี่ซื้อมาแล้วก็ไม่ใช้ชื่อสตางค์เปลี่ยนเป็น Orbix นะครับต้องการจะให้ประกาศให้คนรู้ว่าเอ้ยมันไม่ใช่คนเดิมทำแล้วนะทุกอย่างมันใหม่หมดนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องของไอ้อะไรที่มันใช้ยากๆเนี่ยวันนี้จะใช้ง่ายแล้วนะครับก็คือชูเรื่อง interface เท่าที่ผมจับใจความได้เมื่อวานนะครับเมื่อวานเนี่ยก็มีการเปิดตัว CEO คนใหม่นี่คือ CEO คนใหม่นะครับพี่โจนะคุณโจนะชาญวิทย์นั่นเองนะอันนี้คือทีมงานของ Orbit นะฮะก็ ไปยืนถ่ายรูปกันพร้อมหน้านะฮะ มีการชูประเด็นเรื่องของ interface ต่างๆ ว่าใช้ง่ายแน่นอน แล้วก็มีฟีเจอร์เด็ดนะครับเขาใช้ว่าฟีเจอร์ทีเด็ดนะ3ฟีเจอร์เขาบอกอย่างแรกเนี่ย ข้อได้เปรียบของ Orbit เลยเนี่ยเขาจะมีการนำเอา global standard global standard ในที่นี้คือวิธีบริหารจัดการแบบมาตรฐานแบบที่ธนาคารใช้เนี่ยเอามาใช้กับ Orbit ด้วย รวมถึงไอตัว ISO ต่างๆนะฮะISO 2701 ปี 2013 อะไรพวกนี้ก็จะดึงกลับมาใช้กับ Orbit ด้วย ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่คุณโจนะบอกเอาไว้นะฮะแล้วก็บอกว่าแพลตฟอร์มเนี่ยจะมีความรับผิดชอบต่อลูกค้านะเน้นเรื่องคุณภาพของเหรียญไม่เน้นเรื่องจำนวนนะอันนี้ชัดเจนนะฮะก็ ไม่เน้นเรื่อง เน้นเรื่องไม่เน้นจำนวนนะครับก็มาสไตล์ Coinbase เลยมั้งนะฮะกว่าจะพิจารณาแต่ละเหรียญก็คงจะมองเป็นพวก Big Cap เท่านั้น เหรียญซิ่งเนี่ยอย่าหวังนะว่าจะเน้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับจะเอาเหรียญแบบชัวร์ๆเนี่ยก็ต้องดูอีกทีว่านี่คือเสี่ยงหนึ่งนะฮะแล้วก็อย่างที่2เนี่ยคงจะเห็นเรื่องอันนี้ผมพูดเติมเองแล้วกันคงจะเห็นเรื่องของความเสียหาย ของ ภัยพยันอันตรายต่างๆที่เกิดขึ้นกับ Exchange ในประเทศไทยอยู่พอสมควรนะเจ้าก่อนหน้านี้ก็รู้อยู่เจ้าไหนนะฮะก็มีการพูดถึงความปลอดภัยในงานแล้วกันนะฮะมีการเน้นย้ำว่าความปลอดภัยในการใช้งานเนี่ยถือว่าเป็น core value นะเป็น key หลักในการทำธุรกิจครั้งนี้นะตอนนี้เรื่องความปลอดภัยเป็นหลักปลอดภัยและใช้งานได้ตอบโจทย์นะครับผมมองว่ามีคอนเซปต์แค่นี้นะครับปลอดภัยใช้งานง่ายตอบโจทย์ไม่เน้นแค่ศูนย์ซื้อขายผมมองว่า KBank เนี่ยหรือว่า Orbit เนี่ย ต้องการจะสร้าง Ecosystem ของตัวเองนะครับจะสร้าง ICO Portal ด้วยนะมี First Market แล้วก็ล่าสุดเนี่ยได้ข่าวว่าก็ไปทำ chain ของตัวเองแล้วด้วยนะ ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นธนาคารทำสักเท่าไหร่นะแต่นี้ก็ไปทำ chain ของตัวเองนะน่าสนใจนะฮะจริงๆถ้าคุณเคยไปฟังสัมภาษณ์ของดร.กรินนะฮะก็คนนี้ก็จะเป็นรองกรรมการผู้จัดการสายcorporate strategy เนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องของการ สร้างไอตัว chain ของตัวเองนะฮะ chain ของตัวเองเนี่ยชื่อ Quadric Chain นะฮะเป็น chain ที่ อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยเขาบอกงั้นนะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย โดยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ย chain เนี่ยจะมีความพิเศษกว่า chain อื่นมันก็จะเหรียญหรือ Product ต่างๆที่ออกมาจาก chain เนี่ยมันก็จะไม่ใช่แบบเดียวกับที่เหรียญทั่วๆไปแล้วกันนะครับแล้วก็มองว่าที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารเนี่ย ยังไม่ค่อยมีความร่วมมือทางด้านนี้สักเท่าไหร่เรื่องการพัฒนา EEC เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการมาทำ chain ของเองเนี่ยจะเป็นการผลักดันให้เกิดตัว real use case มากขึ้นนะอันนี้คือสิ่งที่ เขาเคลมเอาไว้นะฮะอันนี้ไม่ใช่จากคุณโจ้นะอันนี้จากดร.กรินนะพูดถึงการสร้าง chain แล้วก็มีการพูดไปด้วยนะว่าการที่ธนาคารเนี่ยมาลงธุรกิจนี้นะฮะธุรกิจนี้ในที่นี้คุณก็รู้ธุรกิจอะไรนะฮะก็คือไอตัว คริปโตเคอเรนซีเนี่ยทำ exchange เนี่ยไม่ได้เป็น new S curve ขนาดนั้นเข้าใจ new S curve ไหมเป็น S curve ตัวใหม่ที่จะสร้างรายได้หนักๆให้กับธนาคารนะก็คล้ายๆกับธนาคารก็ยังมองว่า มันจะได้เยอะหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเพราะว่าถ้าเราดูจากผู้เล่นดูจากอะไรหลายๆคนเนี่ยก็ยัง ไม่ได้มากขนาดนั้นนะแล้วก็มองจากคำนวณจำนวนคนเล่นในตลาดนี้ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วก็ เงินที่มาลงทุนตรงส่วนนี้ก็มันยังไม่ใช่เงินเยอะแยะอะไรของธนาคารน่ะก็คือเจียดมาส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ลงทุนเยอะเพราะฉะนั้นธนาคารก็โอเคที่จะไปในทิศทางนี้นะฮะก็ยังไม่ได้มองเป็น new S curve ขนาดนั้นนะฮะแล้วก็เหตุผลที่ดร.กรีนพูดนะฮะบอกว่าการที่มา take Satang Pro เลยเนี่ยเหตุผลหนึ่งอันนี้ในนี้ตามคำบอกเล่าของแกนะเหตุผลหนึ่งเลยที่มา take Satang Pro แล้วไม่เลือกที่จะไม่สร้างทีมขึ้นมาเป็นOrbix ของตัวเองตั้งแต่ day one เนี่ยเพราะทีมงานนะเพราะมองว่าทีมงานที่สตางค์มีเนี่ย ค่อนข้างมีความกลมเกลียวนะลงมือทำจริงนะแล้วก็มองว่าใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาทีมเนี้ยเอาคนเหล่านี้มาพัฒนาต่อยอดนะฮะก็จะเพิ่มต่อไปได้ดีอันนี้คือจุดหนึ่งที่เกิดขึ้นนะฮะเหตุผลที่เขามา take ตัวสตางค์แล้วก็เป้าก็คือต้องการจะเปลี่ยน มากำไรภายใน2ปีนะฮะแล้วก็ตั้งเป้าขึ้นอันดับ3นะไม่อยากจะพูดว่าจริงๆก็แอบเลๆ1 1 2 2ไว้ด้วยนะแต่ว่า ตั้ง3ไว้เนี่ยยังไงก็ดูมีภาษีน่าจะพอได้อยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องสถานการณ์ไอ้ตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะฮะนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็บอกเอาไว้นะว่าอาจจะต้องเอาเหรียญที่จะเอาเข้ามาอย่างทีมดีไซน์ที่ออกมาดีไซน์แอปเขาเนี่ยเป็นทีมที่แบบชื่อ Beacon Interface นะเป็นทีมชั้นนำนะก็แอปจะออกมาสวยงามแน่นอนเพราะได้รับรางวัล Red Dot Award มาก่อนนะฮะงั้นเขามั่นใจในความสวยงามของแอป Orbix มากๆเลยนอกเหนือจากนี้เนี่ยเขายังมีการสัมภาษณ์กันแล้วกันในว่าคุณ MD เนี่ยคุณโจ้เนี่ยเห็นอย่างไรกับตลาดคริปโตปัจจุบันนะฮะมองอย่างไรในไหนที่กำลังจะทำ Exchange เนี่ย มองอย่างไรกับตลาดคริปโตทั้งนอกแล้วก็ในประเทศนะฮะคือคุณโจ้เขามองงี้ครับเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ย เราจะเห็นภาพของการ regulate รัวๆของแต่ละประเทศนะฮะแล้วก็เห็นผู้เล่นใหญ่ๆหลายๆคนอย่างไม่ได้พูดชื่อนะแต่ผมก็เข้าใจว่า BlackRock เนี่ยแล้วก็ หลายๆที่นะฮะก็กระโดดเข้ามาในคริปโตกระโดดเข้ามาจากไม่เคยสนใจไอ้ digital asset เนี่ยกระโดดเข้ามากระโดดเข้ามากระโดดเข้ามาก็เขามองว่าพวกนี้เป็นจิ๊กซอว์ที่มันเกิดขึ้นละเต็มไปหมดเลยทั่วโลกแต่ว่าจิ๊กซอว์เราเนี่ยมันยังไม่ได้เอามารวมกันสักทีนะฮะยังไม่ได้ถูกประสานงานกันเพราะมันยังมีความคลุมเครือเพราะฉะนั้นคล้ายๆกับตอนนี้มันเป็นช่วงต้น KBank เลยต้องกระโดดเข้ามาในช่วงนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งในผู้เล่นใหญ่ที่กระโดดเข้ามาในวงการแล้วก็กำลังจะเอาจิ๊กซอว์เราเนี่ยมารวมภาพเป็นภาพใหญ่นะฮะก็มองว่าภาพใหญ่อันเนี้ยของคริปโตเนี่ยเป็นภาพที่ดีเป็นภาพที่พุ่งไงอะพุ่งระยะยาวนะมีการพูดถึงบอกว่าปีหน้าก็ยังมี Bitcoin Halving ด้วย โอ้โหเป็นเรื่องบวกทั้งนั้นเลยนะแล้วผู้เล่นก็จะเข้ามาอีกนะแล้วก็จิ๊กซอว์ต่างๆก็ดูเหมือนจะเริ่มพร้อมแล้วนะคล้ายๆกับแล้ว KBank จะอยู่เฉยได้อย่างไรนะก็ต้องเข้ามาด้วยนะเข้า มาเติมเต็มตรงนี้นะมาเปิดบริการตรงนี้ การเติบโตครั้งนี้นะเราก็มองถึงการเติบโตครั้งนี้ของคริปโตเคอเรนซีนะ bull run ครั้งต่อไปนะคุณโจเขามองว่าจะไม่หวือหวานะไม่หวือหวา แต่จะเป็นแนวแบบ real use case มากขึ้นนะยั่งยืนมากขึ้นนะฮะสังเกตได้จากธนาคารอย่าง KBank เนี่ยเตรียม chain ของตัวเองแล้วเนี่ย ผมมองเรื่องของการดึง network ที่ตัวเองเป็นธนาคารอยู่แล้วเนี่ยมีลูกค้าอยู่แล้วเนี่ยสามารถ create product นะแล้วลิงก์กับ chain ของตัวเองแล้วถ้ามีตลาดคริปโตเป็น exchange ด้วยนะตอนนี้ได้ข่าวว่ากำลังขอไอ้นี่อยู่ใช่ไหมขอ license ที่เป็นโบรกเกอร์อยู่มันก็จะครบ eco นะจะพยายามทำให้ครบ ecosystem ที่เขาตั้งใจไว้คือจะเอาให้ครบเลยนะเป็น eco ของตัวเองจะไม่เป็นแค่จุดใดจุดหนึ่งแล้วต้องไปพึ่งพาคนอื่นไม่ใช่จะมีทุกอย่างเป็นของตัวเองในระบบเลยนะนี่คือสิ่งที่เขาวางเอาไว้ แล้วก็ฟีเจอร์เด็ดนะฟีเจอร์เด็ดฟีเจอร์เด็ดมี3ฟีเจอร์นะเล่าไปเลยอันแรกก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะจะมีปุ่มไอ้ wallet lock ผมได้เห็นโฆษณาแล้วนะแต่ผมถามทางทีมงานนะเขาบอกว่าโฆษณานั้นยังไม่ได้เปิดเผยสู่ Public นะแต่เปิดให้สื่อดูก่อนนะผมก็ดูไปแล้วนะครับแต่มันยังไม่ final นะ มันก็น่ารักดีอะเป็นแมวนะเป็นแมวเดี๋ยวคุณไปดูเองแล้วกันเอาเป็นว่าเล่าคร่าวๆมันมีแมวไปกดคุณจะเทรดอยู่แล้วคุณกดโอนเหรียญน่ะแล้วคุณก็แมวมันหิวข้าวอ่ะคุณก็ไป ให้อาหารแมวน้องแมวนะแต่ปรากฏว่าให้ช้าไปน้องแมวโมโหน้องแมวก็ปีนขึ้นมาบนโต๊ะนะเห็นมือถือคุณนะปุ่มโอนออกอะไรเงี้ยปุ่ม transfer อ่ะน้องแมวก็กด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 เงี้ยตังคุณก็จะหมดได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาเปรียบเทียบประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งปุ่มพิเศษชื่อ wallet lock นะฮะคุณก็ตั้งปุ่มนี้ล็อกเอาไว้ก่อน พอล็อกไว้เสร็จเนี่ยช่วงระหว่างที่คุณเล่นระหว่างวันในช่วงนี้คุณไม่มีคิวไม่มีอารมณ์จะโอนเหรียญไปไหนแล้วนะคุณก็กดไอ้ปุ่มนี้ล็อกไว้ก่อนงั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหรือใครจะมาแฮ็กอะไรคุณเนี่ยก็ต้องมาปลดไอ้ตัว wallet lock นะแต่จริงๆเขาเข้ามาเขาก็ปลดได้เหมือนกันเอาเป็นว่ามัน accidental มือไปโดนหรือว่าอะไรบางอย่างนะฮะมันจะไม่สามารถโอนได้ถ้าคุณยังไอ้ enable ไอ้ตัว wallet lock ตัวนี้อยู่นะครับแล้วเขาก็เคลมว่านี่ก็เป็นเจ้าแรกเลยนะที่มีไอ้ฟังก์ชันนี้นะ wallet lock นะก็ภูมิใจนำเสนอมาก อย่างที่2นะฟีเจอร์ที่2เนี่ยก็คือฟีเจอร์ smart alert นะฮะก็มาแล้วนะฮะเอาใจสายเทรดเต็มที่เลยก็คือตั้งเตือนเวลาได้ 24 ชั่วโมงนะคือตั้งไว้เลย BTC เท่านี้เท่านี้นะเตือนกูด้วยนะฮะแต่บอกไว้ก่อนนะมันเตือน 24 ชั่วโมงนี่คือสมมติมันตี 4มันก็เตือนนะคือคุณ ต้องตื่นขึ้นมานะแต่ว่าสายเทรดน่าจะชอบนะครับก็คือแบบว่าไม่ต้องมานั่งเฝ้าหน้าจอตั้งเตือนสูงสุดได้ 10 รายการนะครับพอเตือนปั๊บคุณก็รีบเข้ามาแล้วคุณจะ take action อะไรคุณก็รีบๆทำซะนะอันนี้คือสิ่งที่ Orbix เนี่ยจะมีให้นะฮะบอกว่าจะเพิ่ม experience เพิ่ม ความน่าใช้ใช้ให้มันง่าย แล้วก็มีฟีเจอร์ใหม่ๆ นี่คือฟีเจอร์เด็ดที่ 2 นะ อันแรกคือ wallet lock อันที่ 2 คือไอ้ smart price alert เนี่ยนะฮะแล้วก็อันที่ 3 ครับ Orbit Balance Orbit Balance เนี่ยเดี๋ยวคอมเมนต์อีกที Orbit Balance เนี่ยคือ เรื่องของการคำนวณต้นทุนให้หลายครั้งเนี่ยที่เดินมาบอกเฮ้ยเหรียญพุ่งแล้วเว้ยอะไรเงี้ยนะเหรียญที่พุ่งแล้วเว้ยแล้วก็จะมีคนถามว่าแล้วคุณต้นทุนคุณเท่าไหร่ ต้นทุนคุณเท่าไหร่นะฮะเราก็จะตอบว่า เออว่ะต้นทุนเท่าไหร่วะซื้อถั่วไว้หลายไม้ซื้อซื้อขาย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 ซื้อซื้อตกลงต้นทุนกูเท่าไหร่ <laughs> ก็จะแบบว่าคิดไม้ไหนวะไม้ล่างสุดหรือว่าไม้ก่อนหน้านี้เรียกว่าไม้อะไรเงี้ยนะฮะก็ไอ Orbit Balance เนี่ยจะมีการคำนวณต้นทุนให้คุณเรียบร้อยเลยว่า ตั้งแต่คุณซื้อมาเนี่ยราคาเท่านี้แต่คุณขายไปราคาเท่านี้หักออกไปแล้วตอนนี้เฉลี่ยแล้วเนี่ยต้นทุนเหรียญที่คุณมีอยู่ตอนนี้กี่บาท แล้วมีการบอกกำไรด้วยนะ บอกกำไรให้เสร็จสรรพว่าเอ้ยถ้าคุณกด Market Price ตอนนี้นี่คือคุณจะได้กำไรเท่าไหร่นะเทียบเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะครับเอาใจคนที่แบบมานั่งคำนวณต้นทุนนะแต่บางคนก็บอกว่าพี่ถ้าคำนวณละเอียดขนาดนี้ ผมจะโดนเก็บภาษีไหม <laughs> นี่กูไม่รู้นะ ก็ไปดูกันต่อแล้วกันก็อันนี้ก็มีคนถามมาผมก็ผมไม่รู้เว้ย <laughs> นั่นเขาไปดูความจดความอีกหน่อยก็อาจจะเก็บเรียบร้อยภายในเรียบร้อยเลยอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ดูกันต่อไปจะเป็นก็เป็นฟังก์ชันที่ดีคุณก็ไม่ต้องมานั่งเก็บเข้า Excel อะไรเงี้ยบางทีคุณคำนวณพลาดนะก็คำนวณให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคือการยืนยันตัวตน ก็สามารถยืนยันตัวตนผ่านไอแอป K Plus ได้เลยนะหรือว่า NDID นะครับหมายความว่าถ้าคุณเป็นลูกค้า KBank อยู่แล้วโคตรง่ายพูดง่ายโยกลูกค้า KBank คนที่อยากเล่นคริปโตเนี่ยโยกมาง่ายมากง่ายนิดเดียวก็โยกมาอยู่ที่แอปนี้นะครับผมถือว่าตัวนี้เป็นจุดได้เปรียบนะของ Orbit นะฮะ โดยรวมประมาณนี้นะเรามาวิเคราะห์กันดีกว่านะ ว่ามีข้อดีข้อเสียแล้วก็ได้เปรียบกันอย่างไร วันนี้เราไม่ใช่เรื่องความลับอีกต่อไปนะฮะว่ากำลังจะมี Exchange อีกเจ้าหนึ่งนะฮะสีเหลืองกำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเช่นเดียวกันนะฮะก็ตามมาติดๆนะฮะ Orbit เปิดตัวชิงเปิดตัวไปก่อนแล้วนะฮะเราก็จะมีอีกเจ้าหนึ่งตามมาติดๆนะฮะเจ้าเก่าสีเขียวก็ยังอยู่นะฮะมองยังไงดีนะแล้วก็จะเริ่มมีการแข่งแย่งพื้นที่กันนะผมว่าแข่งขันกันยังไงผู้บริโภคก็ได้ประโยชน์ซึ่งก็ดีนะฮะสิ่งหนึ่งที่ Orbit ได้เปรียบนะ Orbit เนี่ยได้เปรียบเลยก็คือฐานเดิมในเมื่อดึงความเป็นธนาคารมาก็จะได้ความเป็นธนาคารมาเต็มๆจะได้แฟนคลับธนาคารตามมาอีกต่างหากนะฮะอันนี้คือจุดที่ Orbit ผมถือว่า Orbit ได้เปรียบอีกผู้เล่นเจ้าอื่นๆเลยนะเจ้าอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่ขนาดนี้นะฮะเพราะฉะนั้นจะมีผู้เล่นอีกกลุ่มหนึ่งที่เล่นคริปโตไม่เป็น แต่เชื่อมั่นใน ธนาคารนะอันนี้ในที่นี้ก็คือ KBank นะเชื่อมั่นใน KBank เลยเชื่อมั่นในธนาคารก็จะตามมาอันนี้คือจุดหนึ่งที่ Orbit ไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะได้เปรียบแล้วก็มีความมี potential มีความเป็นไปได้มากๆเลยที่จะเปลี่ยนจากขาดทุนเนี่ยสตางค์โปรเนี่ยขาดทุนเนี่ยไปเป็นกำไรเพราะว่าลูกค้ารออยู่แล้วลูกค้าที่จะโทรถามไอ้ถาโถมเข้ามาเนี่ย Orbit พร้อมรับนะฮะอันนี้ก็ไม่เดาตรงนั้นนะครับรวมถึงการบริหารจัดการในความเป็นธนาคารก็ KBank ก็อยู่มานานนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้เอามาตรฐานการบริหารจัดการสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยนะมันก็จะสร้างความสบายใจได้อีกระดับหนึ่งแล้วกันนะฮะ ว่า จะไม่มีการถอนเงินลูกค้าไปใช้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่มีอะไร 100% นะผมพูดก่อนนะไม่มีอะไร 100% แต่ผมแค่พูดวิเคราะห์ในมุมของธุรกิจแล้วกันว่า เขาก็มีความได้เปรียบตรงนี้เพราะอย่างน้อยเขาก็มี reference จากธนาคารที่เปิดมานานนะเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นธนาคารก็เสียชื่อไปด้วยนะเขาจะแลกกับชื่อเสียงตรงนั้นไหมนะฮะก็อีกเรื่องหนึ่งนะถ้ามองในมุมแบบนี้นะฮะกับบางที่ที่ก็ไม่มีอะไรรับรองอะไรทั้งนั้นนะฮะยังไงก็ความได้เปรียบตรงนี้ก็ถือว่าดีกว่านะครับ อย่างที่3นะที่ผมเห็นก็คือการเข้าใจลูกค้านะครับเนื่องจาก KBank ก็อยู่ในสถาบันอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรธุรกิจการเงินมานานงั้นการเข้าใจลูกค้าเนี่ยก็จะมีอยู่สูงอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าลูกค้าคริปโตมันก็อีกแบบนะมันจะไปใช้วิธีเดิมมันไม่ได้นะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ไม่ได้มันก็จะมีส่วนที่มันมีความคล้ายคลึงกันอยู่เพราะเป็นเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเหล่านั้นเนี่ย KBank สามารถ move เข้ามาใส่ที่ Orbit ได้เลยนะครับแล้วก็ด้วยความที่ตัวเองเป็นองค์กรใหญ่นะก็สามารถที่จะผลักไปให้ไกลไปให้ถึงไปเลยนะดวงดาวทำมันเป็น ecosystem ใหญ่ทำตั้งแต่ IC Portal First Market Secondary Market มีเชนตัวเองซึ่งภาพมันดูดีมากภาพมันดูดีมากแต่ว่า เวลาภาพมันดูดีอย่างนี้เนี่ยมันจะสร้างไปถึงจุดนั้นเนี่ยเหมือนเราจะสร้างอะไรที่มันใหญ่ๆมันก็ต้องเริ่มจากอิฐก้อนแรกเสมอนะมันก็ต้องเริ่มจากศูนย์เสมอนะครับแน่นอนครับ KBank เองถึงจะมีข้อได้เปรียบอยู่หลายอย่างอันนี้ผมพยายามจะวิเคราะห์ ข้อเสียเปรียบนะผมพยายามเป็นกลางนะก็พูดไปเรื่อยนะอันไหนที่ผมเห็นก็พูดไปแล้วเพื่อนๆก็ลองไปประเมินด้วยกันนะว่าเลือกใช้อะไรจะกระจายอะไรตรงไหนนะครับเต็มที่ สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยก็คือ challenging ที่ KBank จะต้องเจอนะครับ อย่างแรกเลยก็คือปัญหาเดิมๆของสตางค์โปรที่ยังติดอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ liquidity สภาพคล่องต่างๆที่สตางค์มีปัญหามาโดยตลอดเนี่ยแล้วมันไม่โตสักทีก็ตรงนี้แหละนะครับ แล้วการจะมี liquidity ได้มันต้องยอมรับว่าใช้เงินทุนมหาศาล ทาง ค่ายสีเขียวเนี่ยก็ไปต่อตรงนู้นแล้วเขาไปต่อกับ NASDAQ แล้วนะก็ไม่ต้องพูดชื่อมาก แต่ว่า สตางค์เนี่ยทำของตัวเอง ซึ่งก็ยังไม่มันยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะฮะทีนี้ ไอ้ตรงนี้เนี่ยOrbit จะเอายังไงนะครับก็จะสร้าง ecosystem ตัวเองแบบสตางค์ก็มันก็จะต้อง มีปัญหาเดิมๆนะ liquidity เมื่อเข้ามาแล้วถ้า liquidity มันไม่พอนะฮะมันไม่คึกคักดึกดักอ่ะมันก็จะคนมันจะน้อยนะไอ้คนน่ะดึงมาได้ แต่คนดึงมาแล้วเนี่ยมาจาก K plus app อะไรเงี้ยมาแล้วเนี่ยจะอยู่หรือเปล่า มันก็อยู่ที่ experience นะ experience เนี่ยผมเชื่อว่า experience ก็ส่วนหนึ่งนะแอปใช้ง่ายคือส่วนหนึ่ง แต่ผมเชื่อว่าคนเล่นคริปโตเนี่ยหนึ่งคือ ปลอดภัยเปล่าคำถามแรกนะ ใช้ง่ายก็ด้วยนะ สามคือ liquidity นะคือเข้าไปแล้วเนี่ย โอ้โห กว่าจะ match โอ้โห กว่าจะซื้อขายได้ คือมันไม่มีคนเล่นอะเอาออกตรงนะ มันก็แอปสวยแค่ไหนก็อยู่นานไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่จะต้อง overcome นะครับ แรกๆเนี่ย ผมว่าอาจจะต้องประคอง แรกๆเนี่ย Orbit เองอาจจะต้องไปต่อกับคนอื่นก่อนหรือเปล่านะไปเชื่อมต่อ liquidity คนอื่นก่อนหรือเปล่า แล้วก็ ค่อยๆ สร้างตัวเองขึ้นมา จนกระทั่งมี ecosystem ของตัวเอง อันนี้ผมไม่รู้นะว่าเขาจะทำไง แต่ว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะไฮบริดเอานะก็ช่วงนี้ไม่มีของก็ไปเชื่อมต่อคนอื่นก่อนนะครับ แต่ว่าการเชื่อมต่อคนอื่นก็ต้องอาศัย license ที่เป็นโบรกเกอร์อีกนะฮะเพราะตอนนี้ได้ข่าวกำลังขออยู่ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป หลังจากนี้พอมันเริ่มมีลูกค้าเยอะมันก็ต้องสร้างของตัวเองไหมนะ อันนี้ก็คือจุดหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ รวมถึงการมาของเจ้าต่อไป แล้วก็เจ้าต่อไปค่ายสีเหลืองเนี่ยก็ต้องบอกว่า จริงๆก็เชิญผมมาแล้วนะ เดี๋ยววันที่ 7เนี่ยจะมีการเปิดตัวนะครับ ผมเองก็เดี๋ยวจะเขาบอกว่ามีโอกาสจะได้ไปเป็นคนกลุ่มแรกนะที่ได้ใช้นั่นแหละ มันก็ไม่ใช่ความลับ Binance Thailand เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ วันที่ 7เนี่ยจะเปิดตัวนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างไร แรก ๆ จะไม่เปิดให้ทุกคนไป register ได้นะเฉพาะคนที่เชิญไปเท่านั้นนะ เชิญเสร็จแล้วถ้าเกิดผมเชิญใครต่อก็คนนั้นถึงอาจจะใช้ต่อได้ คือคนที่เข้าไปแล้วแล้วเชิญต่อ ต้องเป็นคนที่อยู่ข้างในแล้วแล้วเชิญต่อไปมันถึงจะสมัครได้ แต่ถ้าไม่ได้เชิญจะสมัครไม่ได้นะฮะคือแบบเข้าไปแล้วสมัครไม่ได้ เพราะอาจจะจำกัดอยู่นะค่อยๆ ขยายวงนะฮะก็เดี๋ยวอาจจะไปดูหน่อยไอ้ตัวค่ายสีเหลืองเนี่ยคือวิเคราะห์เนี่ยเราก็พยายามจะวิเคราะห์แบบ เพื่อประโยชน์ของคนดูเป็นหลักนะ ไม่จำเป็นต้องไปเข้าข้างใครทั้งนั้นนะฮะค่ายสีเหลืองเนี่ยเขาก็จะมีความได้เปรียบเรื่องของ Product นะเพราะว่า strong มากๆนะ Product หลากหลาย chain แข็งแกร่งนะถ้าเทียบกับ chain ค่ายบางค่ายเพิ่งจะเริ่มเองนะมัน ยังไม่ได้นะงั้น Product ของ ค่ายสีเหลืองเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะโคตรแข็งนะฮะแต่มันมีดราม่าเรื่องของที่อเมริกาเท่านั้นนะถ้ามันเคลียร์ตรงนี้ได้แล้วมันแยกออกจากกันว่ามันเป็นคนละ entity ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตรงนู้นตรงนี้มันก็ไม่เกี่ยวอะไรแบบเนี้ยนะฮะซึ่งก็ อาจจะเป็นภาพนั้นถ้ามันเป็นภาพนั้นเนี่ย ระยะยาวเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่อนาคตก็ดูดีอยู่นะครับ ไม่ได้เติบโตมาจากสายแบงค์นะครับเหมือนกับอีกค่ายหนึ่งแต่ว่าก็เติบโตมาจากสายคริปโตที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฐานแฟนคลับเนี่ย ก็ไม่ได้น้อย ผมมองว่าก็ไม่ได้น้อยนะครับเพราะว่าเปิดมาหน้าตามันก็คุ้นเคย Product มันก็มีใช้ง่ายไม่ต้องพูดถึงใช้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ Product ตัวไหนดีกว่าที่มันจะเข้ามาได้นะเพราะมันไม่ใช่ Product ทุกตัวที่จะถูกกฎหมายประเทศไทยนะฮะแล้วกลต.ก็ยัง concern อยู่หลายๆตัวนะเดี๋ยวผมจะไปดูอีกทีหนึ่งว่าในฝั่งของไทยเวลาเข้ามาเนี่ยมันมี Product อะไรที่มันเข้ามาได้บ้างนะฮะแล้วก็liquidity ไม่ต้องพูดถึงมันก็ดีอยู่แล้วไอ้เรื่องแบบเนี้ยไอ้ฝั่งเนี้ยมันจะดีกว่านะแต่ไอ้ฝั่งที่จะเป็นtraditional ผู้เล่นเนี่ย ฝั่งที่มีแบงค์รับรองก็จะดีกว่างั้นเห็นไหมว่าแต่ละผู้เล่นเนี่ยจะ มีจุดดีจุดเด่นเนี่ยไม่เหมือนกันมีฐานลูกค้าที่แตกต่างกันนะฐานที่มาจากแบงก์ก็จะเป็นคนที่มีเงินอยากลงทุนแต่ว่าเล่นคริปโตไม่เป็นว่ะบอกตรงคือเล่นคริปโตไม่เป็นแต่ถ้า K-Bank ทำก็ตามมาอะไรแบบนี้ก็จะได้เปรียบในมุมแบบนั้นนะฮะแต่ว่าถ้า ให้อยู่ดีมาสมัครเนี่ย Binance เนี่ยบางคนไม่รู้จักเนี่ยไม่กล้าเลยนะเพราะว่าได้ยินข่าว Binance อะไรซิซี่อุ้ยกำลังจะติดคุก ไม่ได้หรอกนะมันจะเป็นแบบนี้นะแต่ว่าถ้าคนที่อยู่ในวงการก็มองว่าไม่ได้มีอะไรนี่มันอีก entity หนึ่งนะฮะก็แล้วกันไปเพราะฉะนั้นมันจะมีแฟนคลับแต่ละกลุ่มที่ไม่เหมือนกันนะส่วนแฟนคลับฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นคนที่รู้ Product อยู่แล้วเข้าใจอยู่แล้วเข้ามาก็แทบจะเล่นได้เลยคือบินได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าสนใจก็คือการที่มันบินได้เลยเนี่ยสินะฮะการที่ Binance Thailand กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยแล้วอีกค่ายอื่นเนี่ยค่ายเก่าเองที่เป็นเบอร์หนึ่งค่ายใหม่ที่กำลังจะสร้างตัวเนี่ย แต่มันมีคนนึงที่เปิดตัวมาแล้วมันบินได้เลย มันเข้าใจเลยแล้วก็เล่นได้เลยมียอดเลยใช้งานได้เลย อันนี้น่าสนใจนะน่าสนใจว่า ไอ้ค่ายที่พัฒนาจากศูนย์จะต้องรีบตามให้ทันไหมแล้วก็ระหว่างที่พอมันบินได้เลยมีคนเข้ามาเนี่ยมันจะมีการสร้าง Product อะไรต่อๆไปไหมงั้นเห็นไหมธุรกิจมัน มีความน่าสนใจในการวิเคราะห์แล้วก็เฝ้ามองต่อไปงั้นเราเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะคนลงทุนก็มองทั่วๆนะไม่ต้องมองที่เดียวแล้วนะฮะอันนี้วิเคราะห์ภาพรวมให้ฟังอาจจะไม่มีคอนเทนต์แบบนี้ที่อื่นนะเพราะนี้ความเห็นส่วนตัวผมทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวไว้ ฝั่ง Binance Thailand เขาเปิดตัวเนี่ยวันที่7เนี่ยเขาเชิญผมมาแล้วล่ะนะครับ ประมาณสัก1 ทุ่มนะเป็นงานเปิดตัวเขาก็เดี๋ยวผมเข้าไปลองใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวดูซิว่ามันเป็นยังไงก็จะมาเมนให้ฟังอีกทีหนึ่งนะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตามนะวันนี้วิเคราะห์กันยาวเรื่องของ Exchange ไทยนะแล้วก็คิดว่าหลังจากนี้น่าสนุก แน่นอนนะฮะขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะที่วันนี้ มีคนสมัครสมาชิกมาสนับสนุนนะก็สมัครได้นะครับที่ YouTube นะกดปุ่มจอยด้านล่างนะครับเดือนละ100บาทเริ่มต้นนะถ้าใครมากกว่านั้นได้ก็ดีนะของเพื่อนๆที่ไปมากกว่านั้นก็ขอบคุณมากนะฮะอยู่ได้ก็เพราะเพื่อนๆแล้วก็ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามาใน Discord นะครับ Discord ก็เดี๋ยวจะมี QR ตอนจบรายการเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับก็มาพูดคุยกันห้อง Member ก็มีห้องธรรมดาก็มีนะครับเยอะแยะเต็มไปหมดขอบคุณที่ติดตามพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะสวัสดีทุกคนนะครับ Have a nice day บ๊ายบาย